ตั้งแต่วันที่เราไม่ได้อยู่ในชีวิตเขานะคะ จนถึงวันนี้เขามีความรู้สึกอย่างไรบ้าง และยังคิดถึงเราบ้างไหมนะคะ ก็สวัสดีนะคะ ทุกคนกลับพบกับแม่หมอนะคะ ในคลิปแบบ random คลิปนี้กันนะจ๊ะ มาเลยจ้ามาดูกันเลยนะคะ ให้คุณนึกถึงคนที่คุณอยากถามถึงได้เลยค่ะ แม่หมอขอห้าใบจ้ะ เรามาดูกันซิว่าตั้งแต่วันที่ไม่มีเราในอยู่ในชีวิตเขานะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างนะจนถึงวันนี้นะคะ อ่ะ ใบแรกนะคะ The Devil ค่ะ ว้าว อ่ะ สี่ดาบทุกคน โอเค เอ่อ Page of Swords นะคะ เด็กถือดาบนะคะ อะไรเอ่อ King of Cups นะคะ และ และ The Emperor จ้า โอเค ใต้สำรับนะคะ เป็น Justice นั่นเองค่ะ โอเค แม่หมอว่าการที่คุณและเขาเนี่ยนะ เอ่อ แยกจากกันไปอะมันอาจจะเป็นในเรื่องของเหตุผล เหตุผลอะไรบางอย่างแหละที่ทำให้ เอ่อ ทำให้คุณและเขาไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ หรือว่ารักกันได้ บางคนอาจจะมีประเด็นกันในเรื่องของรัก toxic อะไรแบบนี้ก็เป็นได้รักที่แบบว่า เอ่อ ผิดที่ผิดเวลาอะไรเงี้ย มันก็เลยเหมือนทำให้ความรักระหว่างคุณและเขานะคะ ไม่สามารถ เอ่อ เป็นไปได้ไกลอะไรเงี้ย ก็เลยจำต้อง มีใครคนใดคนหนึ่งออกไปนั่นก็อาจจะเป็นคุณอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นได้นะสำหรับความรู้สึกของเขาตั้งแต่วันที่ไม่มีคุณเนี่ยเขาไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเลย เขานะคะค่อนข้างเสน่หาในตัวคุณมากเลยเสน่หา แล้วก็มีความคิดถึงจิตใจนะคะ ยังคงมีความยึดติดอยู่กับคุณมีความเจ็บปวด มีความดื้อรั้นน่ะ ดื้อรั้นอยู่ภายในจิตใจตลอดเวลาเลยว่า แบบอยากจะให้มันเป็นไปอย่างอย่างที่ใจตัวเองคิดและต้องการอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ไงในโลกแห่งความจริงมันเป็นไปไม่ได้ ใต้สำรับนะคะเป็น justice นะคะแน่นอนเป็นเรื่องของความถูกต้องนะคะ เขาจะต้องเลือกสิ่งสิ่งที่ถูกที่ควรนะคะ เลือกความถูกต้องอะไรแบบนี้ไว้ก่อนนะอย่างที่บอกอาจจะเป็นรัก toxic อะไรแบบนี้นะคะ ในเอ่อในคุณและเขาบางคนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วด้วยเออแล้วก็เลยเหมือนแบบทำให้ยิ่งยิ่งมีอะไรบางอย่างที่มันยึดเหนี่ยวยึดยึดติดแบบในจิตใจอะค่ะถ้าถ้าเกิดบางคนที่แบบมีมีสัมพันธ์มีอะไรลึกซึ้งมี something กันแล้วอะไรแบบนี้ใดๆก็ตามแต่ยิ่งยิ่งมีความแบบโหยหาความต้องการอะไรภายในจิตใจนะคะอาจจะมีในเรื่อง สิบแปด บวกมาปะปนในความรู้สึกของเขาด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนคนที่อาจจะยังไม่ได้เกินเลยอะไรกันก็นั่นแหละเขาก็มีความคิดถึงมีความยึดยึดเหนี่ยวดื้อรั้นนะคะอย่างที่บอกไปดื้อรั้นไม่ยอมไม่ยอมอยากจะให้เป็นไปอย่างใจตัวเองเป็น แต่ว่าทำไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องได้แต่ Emperor ไปนั่นเองนะคะ ได้แต่นิ่งได้แต่อะไรไปนะคะแล้วก็ได้แต่เป็น King ถือถ้วยก็คือได้แต่เก็บความรู้สึกภายในจิตใจแต่นิ่งไงไม่สามารถที่ทำอะไรได้เอ่อถ้าเขานะคะเป็นคนที่ไม่ยึดในความถูกต้องอีกสักนิดนึงนะอาจจะมีอะไรที่ ที่แบบทำตามใจตัวเองแล้ววู่วามอะค่ะ สุดท้ายแล้วมันก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องที่แบบเรื่องเดือดร้อนหรือเรื่องที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ตามมาอะไรเงี้ยมันมันยังดีที่คนคนนี้ยังยังพอที่จะมีความมีมีเหตุมีผลยับยั้งชั่งใจในจิตใจของตัวเองได้นั่นเองค่ะโอเคเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องสรุปเลยสำหรับหัวข้อนี้นะคะตั้งแต่วันที่ไม่มีคุณนะคะจนถึงวันนี้เขารู้สึกอย่างไรบ้างและยังคิดถึงเราอยู่ไหมคำตอบก็คือคิดถึงนะคะตั้งแต่วันที่ไม่มีคุณก็คือยังคิดวนเวียนอะเนาะเออยังคิดวนเวียนยังอะไรแบบนี้อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าคุณแล้วเขาจะจบกันนานแค่ไหนนะนะขอให้รู้ไว้เลยนะคะว่าในใจเขายังคงมีความยึดติดแล้วก็ยึดเหนี่ยวเออคิดถึงนึกถึงแต่คุณนั่นเองค่ะโอเคอ่ะแล้วนี่นะคะก็คือคำตอบของคุณนะคะชาว Random นี่ค่ะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะเหมือนเดิมนะคะก็สามารถทักมาหาแม่หมอได้เช่นเดิมตามรายละเอียดที่ได้ขึ้นไว้ให้นะคะสำหรับคนที่ต้องการดูแบบโทรนะคะก็อย่างที่ได้บอกไปนะคะที่ได้ชี้แจงในคลิปที่แล้วไปเนาะ ในคลิปก่อนหน้านี้ไปนะคะว่าแม่หมออาจรับได้ไม่เยอะนะคะในการดูดวงส่วนตัวแบบโทรวันหนึ่งอาจจะรับแค่ประมาณไม่เกินสามท่านนะคะ สองถึงสาม ท่านอะไรเงี้ยนี่คือมากที่สุดแล้วเพราะว่าเอออย่างที่บอกด้วยเวลาหรืออะไรที่มันแบบไม่สะดวกอะในการให้ให้ดูแบบโทรอะไรแบบนี้เนอะก็เลยแบบว่ารับได้วันหนึ่งรับไม่เยอะรับรับแค่สิบเอ็ดโมงถึงสามโมงเย็นแค่นั้นเองนะคะอาจจะต้องใครทักมาช้าหรือหรืออะไรแบบนี้อาจจะต้องมีการ จองคิวล่วงหน้าวันวันหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะอย่างมากเนาะอาจจะต้องมีการจองคิวล่วงหน้าหรืออาจต้องรออะไรอย่างนี้นิดนึงนะคะนะเออแต่ว่าการดูแบบอื่นก็คือยังรับปกตินะคะรับทุกวันนะคะในในการดูแบบพิมพ์หรือคลิปนะคะก็รับตลอดทั้งวันจนถึงสองทุ่มนั่นเองจ้ะแต่ว่าก็จะส่งคำทำนายให้ตามเวลาคิวเหมือนเดิมนะคะแต่คนที่ดูแบบโทรเออนี่ก็ต้องอาจจะต้องแบบอย่างที่บอกแม่หมอรับได้ไม่เยอะอาจจะต้องรอนิดนึงนะคะโอเควันนี้ก็เท่านี้แหละก็นั่นแหละใครอยากพูดอยากคุยนะคะอยากจะมาแชร์เออประสบการณ์ในชีวิตมาระบงระบายนะคะมาให้แม่หมอปลดล็อกนะคะก็มาได้เลยจ้ะถ้าไว้ใจกันนะคะโอเคแล้วก็มาพูดมาคุยกันค่ะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย